สวัสดีครับ พบกับคุณพิวัฒน์ในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้ก็พอดี น้องหลายคนถามมานะครับในเรื่องของ กำหนดการหรือว่าระเบียบการที่จะเปิดของ นายสิบตำรวจของอำนวยการนะครับ ทั้งกองร้อยน้ำหวานทั้ง ของอำนวยการที่จะเปิดประจำปีนะครับ คือจริงๆอ่ะได้ให้ลูกทีมนะครับได้ให้ ว่าที่นักเรียนนายสิบจากนักเรียนนายสิบตำรวจดีโอนะครับทำสกู๊ปนะแต่ว่าน้องก็ไปหาข้อมูลก็คือ ค่อนข้างจะขัดใจนิดนึงนะครับขัดใจแต่อยู่นิดเดียวนะครับเพราะว่า ได้ให้สโคปไปว่า สถานการณ์โควิดมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่ายอดมันต่ำลง ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะต้องแบบ ทำอะไรให้ตรงตามไทม์ไลน์ที่เคยกำหนดนะครับเพราะว่าการคัดเลือกหรือว่าการ recruit คนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะต้องให้จบภายในปีงบประมาณนะครับเพราะว่ามันจะมี ไม่ว่าจะเป็นการส่งคืนงบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะอั้นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์มันแบบอยู่ใน ลดลงมาแล้วก็สู่ช่วงปกติเนี่ย อะไรต่างๆของการคัดเลือกคนเนี่ยก็คงจะ เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งนะ จากที่ได้สอบถามข้อมูลแล้วก็สืบมา ที่เป็นอดีตนะครับช่วงอำนวยการเนี่ยก็จะหลังปราบปรามสักนิดนึงนะครับแต่ว่าปราบปรามนี่ก็คือปี65เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ จะมอบตัวนะครับน้องปราบปราม65เนี่ยจะเข้าเรียนวันที่1กรกฎาคมนะครับแต่ว่า พอปราบปรามอะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็จะเป็นพวกสาย อำนวยการนะครับตชด.ดับเพลิงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเริ่มมา ทีนี้พี่มองว่านะครับถ้าเป็นอำนวยการเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงเดือน สิงหานะครับสิงหากันยาเนี่ยน่าจะมีการประกาศรับสมัครแล้วนะครับ ปราบปรามก็เช่นกันนะครับเผลอๆปราบปรามเนี่ยอาจจะประกาศช่วงตุลาแล้วก็ไปสอบช่วงเดือนธันวานะครับเขาจะพยายามที่จะทำให้เป็นปกตินะครับก็ยังไงก็ขอให้คอยติดตามข่าวสารที่เป็น Official จากกองการสอบนะครับสำคัญก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่า จากที่ได้สัมผัส มานะครับซึ่งปีนี้ก็ ค่อนข้างจะสอบเยอะนะครับคนคู่แข่งถือว่าคู่แข่งเนี่ยจะเยอะเยอะโหยิ่งด้วยที่พี่ติวเนี่ยก็ช่วงของ72 73เนี่ยทศเนี่ยนะครับอัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 100เลยนะครับดังนั้นเนี่ย การที่สอบเข้ารับราชการของตำรวจเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เป็นที่ต้องการนะครับคู่แข่งก็จะเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่า จากที่ดูคะแนนของน้องปราบปรามนะครับห่างกันก็คือลำดับห่างกัน1คะแนนก็คือลำดับห่างกันเป็นหลัก10เป็นหลักร้อยเลยนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นตั้งใจนะครับ เพราะว่า ก็จะให้ข้อคิดอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า จากที่ได้สัมผัสวงการสอบทหารตำรวจมานะครับก็คือ รู้สึกว่านะครับความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าการสอบนายสิบตำรวจ ที่เนี่ยนะครับสายปราบปรามเนี่ยค่อนข้างจะ โปร่งใสมากนะครับค่อนข้างจะโปร่งใสนะครับดูคะแนนจริงดูร่างกายจริงนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าใครบอกว่าสอบนายสิบตำรวจเส้นนะครับ ถ้าจะเทียบกับหน่วยงานราชการอื่นๆก็พี่ว่าตำรวจนะครับถึงคนจะไม่ค่อยชอบตำรวจก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการ recruit คนเรื่องการสอบเนี่ยเขาโปร่งใสมากนะครับยอมรับเลยนะครับหน่วยงานนี้นะครับ โอเคครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่มดด้วยนะครับสวัสดีครับ